สวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ ชาแนล ทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับอาจารย์เฮาคือเก่า โอ้ มื้อนี้วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดนะครับ อาจารย์
โอ้ งานเร่ง งานเร่ง
งานเร่งเนาะ ครับ มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดรถเจ้าของครับ นี่ปั่นสนิมนะครับ เพิ่นก็ปั่นสนิมเรียบร้อยนะครับ เตรียมที่สิพ่นเกาะเหล็กนะครับ นี่ คันนี้ก็เฮ็ดสีเบิดคันครับพี่น้อง นอกใน แม่นบ่อ้าย นอกในบ่
แม่น แม่น
โอ้ สิเอาสีใดกะว่า
สีแดง
เอาสีแดงครับ นี่
แดงธรรมดา
เอาแดงธรรมดาแล้ววะ ตอนนี้ก็อยู่นำขั้นตอนการติดกระดาษนะครับ นี่ ขั้นตอนการติดกระดาษ โอ้ ทั้งหมดเห็นหยังเนาะ แยก นี่ หลังจากที่ปั่นออกเรียบร้อยครับ ก็สิประมาณนี้บ่อ้าย เอาส่ำนี้บ่
ประมาณนี้ ประมาณนี้
เอาส่ำนี้เนาะ เออ
คันขาวหลายมันสิบ่ได้เฮ็ดอีกไว้
เออ คันขาวหลายมันสิบ่ได้ขี่ง่าย
เออ
<laughs> ยังสิยกหัวออกอีกเด้อครับนี่ FC เดี๋ยวให้เพิ่นพ่นแล้ว เดี๋ยวผมสิเอาไปยกหัวยกกระบะออกนะครับ ยกหัวยกกระบะออก แล้วก็สิพ่นสีคัสซีใหม่ ฝั่งนี้เพิ่นพ่นแล้ว อันนี้เพิ่นใส่สีเกาะเหล็กสองระบบเลยครับคันนี้ ฝั่งนี้เพิ่นใส่ระบบนกแก้ว นี่ อันนี้นกแก้วครับ ระบบนกแก้ว ฝั่งนี้เพิ่นสิใส่ระบบนกเอี้ยงโมง <laughs> นกเอี้ยงโมงบ่ฝั่งนี้ <laughs> นกเอี้ยงโมงบ่ฝั่งนี้
เขาเอิ้นว่าลองของ
โอ้ ลองของ โอ้ เพิ่นสิลองของ ฝั่งนี้เพิ่นสิใส่เป็นของอันหยังก็บิ๊กเบนบ่
เออ
เพิ่นสิใส่เป็นบิ๊กเบนสีเขียวครับ
เอาให้ฮู้ว่ามันสิคือเขาซาเขาลือบ่
บ่
เขาคือว่าตัวนกเอี้ยงมันคือดีคักแท้
โอ้
ตัวนกเอี้ยงเด้
เออ ตัวนกเอี้ยง
เออ
ก็เลยสิลองสองระบบ
ลองสองระบบรถเจ้าของนี่นะ
เออ ก็เลยลองสองระบบว่ามันสิดีคือเขาว่าบ่เนาะ
เออ
มันลองสองฝั่ง
4 ปีฮู้เรื่อง
เนาะ 4 ปีฮู้เรื่อง นี่ฝั่งนี้เพิ่นสิพ่นบิ๊กเบน ฝั่งนี้ก็พ่นไอ้นกแก้วไปแล้วนี่ ฝั่งนี้นกแก้วนะครับ เหลือฝั่งนี้บาดนี้ รอชมผลงาน เดี๋ยวถ่าเพิ่นติดกระดาษกาวแล้วจักหน่อย เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งเพิ่นพ่นสี ถ้าช่วงนี้ไล่ติดกระดาษให้เบิดซะก่อน เหลือน่ะ ในกระจก น้ำโป่งล้อมื้อนี้ เพิ่นก็สิเอา กะว่ายามใดสิแล้วครับนี่
ก็อีกสักพู้นแหล้ว บาง 2 เดือนก็คือ
อีกประมาณ 2 เดือน หลังปีใหม่แล้วอยู่ดอกเนาะ
หลังปีใหม่ หลังปีใหม่ เออ ก่อนสงกรานต์
เพิ่นสิขี่ เอาขี่ก่อนสงกรานต์นะครับ นี่รถคันที่สองของเพิ่น เพิ่นมักโตโยต้าดอก แม่นบ่อ้าย
แม่น
เออ เพิ่นคันแรกเพิ่นก็โตโยต้า D4D คันนี้เพิ่นก็เอาโตโยต้าวีโก้นะครับ นี่ เออ ตะกี้เพิ่นขี่ไมตี้เนาะ
แม่น
เป็นสาวกโตโยต้าเด้นี่ สาวกโตโยต้าโดยตรง ใส่แต่โตโยต้าอย่างเดียวนะครับ มีไมตี้ มีไอ้ไทเกอร์ แล้วก็วีโก้แชมป์นะครับนี่
อัปเดตขึ้นมาเรื่อย
เออ อัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ บัดนั้นก็รีโวตัวบัดนี้เนาะ
อยู่ดีมีแฮง ถ้าได้ซื้อรีโว
เออ นั่น มันบ่แน่บ่นอนได้เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
มันบ่แน่บ่นอนได้ นี่ครับ เออ
เออ ฟอร์จูเนอร์
<laughs> แล้วแต่มัก แล้วแต่มัก <laughs> พุ่น ทางพุ่นมันก็ว่างครับน้องพุ่น โอ้ย เฮ็ดหยังเนาะ สิเลียนวาวบาดนี้ <laughs> สิเลียนวาวได้บาดนี้ <laughs> ก็เสือกสิเลียนวาว โอ้ย สิเลียนวาวเหรอ นี่ เอา เดี๋ยวให้เพิ่นติดกระดาษแล้ว เฮาจั่งมาเบิ่งเพิ่นพ่นสีครับ